อีกแล้ว
อีหยังแม่
มันอีเมื่อคืนบ่นี่
เอ้า บ่ มานำ
เมื่อคืนมันคืองามแท้ อีสูทเหลืองนั่น
มานำคอนวอยตั๊ว
บ่ มานำคอนวอย
จ้ะ
คอนวอยนี่ มานำคอนวอยตกรถคือหยังนี่
เป็นเมียคอนวอยนะเป็นเมียคอนวอย
ฮะ ฮะ
กะสิบ่ผู้เดียวกันบ่แม่
อนุญาตบาดคำดู ผัวของผู้ใด สวัสดีค่ะ
เบิดวงแล้ว
ลูกสะใภ้แล้วมื้อนี้
นั่น
ลูกสะใภ้
นี่ก็แม่นแม่ย่าล่ะ
วางถังด้วยบ่นี่ ตบด้วยนี่ ตบกันได้บ่นี่
พอแล้ว พอแล้ว ลูกสะใภ้อีกแล้ว
เอาดินี่
เอา แม่เฮาเกิดมาชาติหนึ่งเฮาก็ต้องคุ้มค่า
ฮะ
คนชิงกันได้มันเป็นลูกสะใภ้
ปวดแล้ว
บ่ดอกค่ะ หนูเป็นไปทั่วทีปทั่วแดน
บ่ได้ปิ้งตับ
นึกว่ากินเป็นอยู่ติแม่
แม่เฮ็ดอันน้ำพริกหมูสับมาอยู่นะ
อ๋อ อยู่กันใช่ไหม
เออ เพิ่นว่าจองสาดไว้เรียบร้อย
เออ ไปตักเอาเลย น้ำพริกหมูสับ
คือเอามาหน่อยผืนแต่ใหญ่
โอ้ย นึกว่าคนมาดูสถานที่ก่อน
บ่
หนูจะไปเอาอยู่
ปื้ย พี่น้อง พาลูกมาเบิ่งหมอลำ
เออ พาลูกมาเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งดู ไปสัมภาษณ์อีแม่เฮาดู อุ้ย อุ้ย <laughs> เตะสายไฟเพิ่น ดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๋อมแป๋มเหรอ
ปื๊ด แม่จื่อเฮาได้พร้อม คุณแม่มาแต่ไหนคะเนี่ย
จากอุดรค่ะ
ป๊าด คุณแม่มีแต่คนสวย
ได้ อุ้ย ลูกชาย
บ่ไหนลูกชายอีกแล้ว
ลูกชายเขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสารคาม เขาแต่งงานแล้ว
เปิดไปแต่งงานแล้ว เปิดซีดแม่ ปื๊ด แม่เฮามาแต่
แปมก็จะเป็นนางเอก แหม่มก็จะเป็นนางเอกคณะใหม่กับคุณหน่อย
ป๊าด คุณแม่เรามีแต่คนสวยๆ
แม่เคยนำไปเบิ่งอำเภอเพ็ญเทื่อหนึ่ง บ้านผือ ครั้งแรกไปบ้านผือ
ครั้งแรกดูสาวน้อยอยู่บ้านผือเหรอคะ
ค่ะ สองพี่น้องขับรถจากนากลางไปบ้านผือ
นากลาง หนองบัวลำภูเหรอคะ มันไกลบ่แม่ อันนี้
โอ้ จากอุดรไป 78 กิโล
ป๊าด
ข้ามภูเขา ก็เทื่อแรกฟังอยู่บ้านผือเนาะแม่เนาะ เทื่อที่สองอยู่อำเภอเพ็ญ เทื่อที่สามแม่ไปเช่าโรงแรมเบิ่งผู้เดียว เพราะน้องบ่ไปนำ
อู้ สุดยอดคุณแม่ค่ะ
เพราะว่านี่เทื่อที่สี่เด้นี่
แม่เบิ่งมาโดนแล้วแม่นบ่คะ
ค่ะ เพราะว่าแม่เกษียณแล้ว แม่บ่มีเวียกหยัง แม่ก็เบิ่งพอได้มีกิจกรรมว่า เออ วันนี้เขา
นันทนาการ
เออ
สุดยอดค่ะ
เพราะว่าเฮาอยู่ผู้เดียว ลูกเต้าเขาก็มีครอบครัว พ่อใหญ่ตาย เฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ด
อุ้ย
แนวเบิ่ง
พี่น้องนี่แหละค่ะ
เออ เบิ่งอุ๋งอิ๋ เบิ่งหมอลำ เบิ่งผู้นั้น
ดูอุ๋งอิ๋ง
เบิด
บ่ได้นอนบ่แม่ แต่ละมื้อเบิ่งคลิป บ่ได้นอน
ลูกก็จะว่าเบาหวานแม่ก็จะขึ้น ก็พ่อแม่ไม่มีอะไรทำ ก็เลี้ยงหมา เขาเอาหมามาให้เลี้ยงสามตัว ตัวละน่ารัก แล้วก็ดูอุ๋งอิ๋งนี่ ชั่วเขาจะขึ้นเวทีพุ้นล่ะ
แม่ติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกๆ เลยบ่คะ
ค่ะ
ถืกเลขนำเพิ่น ป๊าด สุดยอด
แม่ก็เบิ่งแต่ทีแรก เพราะว่าแม่บ่มีแนวเฮ็ด แม่ก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เพราะว่าเฮาอยู่ผู้เดียว
ค่ะ
แม่เฮาสิบ่เหงา เฮาก็
อันคือได้เบิ่งคลิปเลขเพิ่นนั่นแม่ มันเด้งขึ้นมาบ่คะ
บ่ แม่เบิ่งแต่ทีแรก เบิ่ง
ตอนเพิ่นมาออก
ก่อนที่จะมาอีก
อ๋อ
เบิ่ง คือเป็นลูกให้คอมพิวเตอร์ไว้
จ้า
เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่งก่อนอุ๋งอิ๋งจะมา แม่ก็เบิ่งมาเรื่อยๆ
เอฟซีสาวน้อยตั้งแต่แรกๆ ค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่เฮา
ป๋อมแป๋มมาแม่ก็ดู
ขอบคุณค่ะ
ขอให้อันนั้นเด้อ ให้
ขอบคุณค่ะ
ความสำเร็จ
สาธุ
ฮอดดีบ่
เออ พี่ฮอดดีค่ะ ตื่นไปพูดนี่ค่ะแม่
เออ
มาฮอดงานบัดนี้ฮ้อน
อุ๋งอิ๋งเขาอัดเสียงใส่เสียงบ่แล้วไปพูดนี่เนาะ
น่าจะแล้วล่ะค่ะ อีกจักหน่อยก็น่าจะฮอดค่ะแม่ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
สาธุ สาธุ
แม่เฮาพี่น้อง สังเกต ส่วนมากจะมีแต่ระดับครูบาอาจารย์นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นเกษียณอายุแล้ว หลายๆ ผู้หลายๆ คน ส่วนหลายเลยล่ะค่ะ ที่เห็นป๋อมแป๋มสัมภาษณ์มาก็สิเป็นระดับครูบาอาจารย์ ระดับด็อกเตอร์ที่เกษียณอายุแล้ว บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะ อีแม่เฮา ป๊าด ขออนุญาต แม่ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้บ่คะจักหน่อย เห็นอีแม่มากินข้าวอยู่นี่ซั่นดอก เอาเห็นอยู่บ่แม่ ปื๊ด เบิ่งในโทรศัพท์ เพิ่นเห็นโทรศัพท์
คนในวงแล้ว
ปื๊ด
สารคามก็ไป ขี่โดยสารไปนะเนี่ย ว่าแม่อยู่ไส อยู่โพนพิสัย
โพนพิสัย มันไกลบ่แม่จากนี่
หนองคาย
ป๊าด ซ้ำพ่อเพิ่นห่อข้าวมากินหน้าฮ้าน
ขี่รถไปปิดวงสี่ต่อจังฮอด
ขี่รถไปสี่ต่อจังฮอดบ้านแพง
รอบสุดท้ายได้เหมาแท็กซี่ไป 400
สุดยอดอีหลี
บ่มีรถไปเนาะ มันสุดสายขอนแก่นแล้ว
อืม
ก็บ่ทัน ได้เหมาแท็กซี่
ใจสุดยอด นับถือเลย นับถือเลยคุณแม่ ต่อรถสี่เที่ยค่อยฮอดบ้านแพง โอ้ย เบิ่งลูกไผ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว เป็นลูกไผ่อีกแล้วพ่อ เอามาลูกไผ่หลายคนแต่บัดนี้ เฮ็ดได้เนาะ ก็สิแบ่งแยกร่างถืก มื้อนี้เป็นลูกไผ่บ้านนี้เกินเด้อพ่อเด้อ บางเว้นเฮาเป็นบ้านนั้น
ก็คือพ่อตากองเขา
พ่อบ่
บ่เห็นกูหมอง
คันเฮาบ่เห็นกองเขาเฮาก็บ่มาเด้
แม่น คันบ่เห็นกองเขาก็บ่มา อุ้ย แบบแม่ ลูกสะใภ้แม่คือนั่งเรียบร้อยดี
พ่ออย่าเว้าเด้อ มื้อเช้าเฮาตีตะหมาด
เออ มื้อเช้าตีตะหมาดเด้
ลึงแล้ว ลึงแล้วนะ พ่อปู่แม่ย่าลึงแล้ว เริ่มลึงก็สิตีตะหมาดใส่
ตีตะหมาด
อีแม่เฮาว่า ไปปิดวงบ้าน เปิดวงบ้านแพง ต่อรถสี่ต่อ
รอบสุดท้ายแท็กซี่ 400 เนาะ
มาแต่ไสนี่
รถไปเนาะ
โพนพิสัยหนองคาย หนูเห็นลาวนั่งกินข้าวแต่เว็นๆ พุ้นนี่พ่อแม่
แต่ว่าย่านเบิ่งแจ้งแล้วย่านขับมาบ่ไหว
โอ้ย สุดยอด
ไปแบบนั้นหลับดีเด้
เตรียมพร้อมอีหลี
ก็เลยเอาปลอดภัยดีกว่า
อันนี้เบิ่งสาวน้อยมาโดนไปค่ะแม่
ตอนอยู่บ้านเป็นบุญก็จ้างเพิ่นไปเบิ่ง แต่ว่าตะกี้เราซื้อมันก็บ่คือซุมื้อนี้เนาะ
อ๋อ ตะกี้พ่อโจบ่อยู่ไปเนาะ
ตะกี้แค่ 200,000
จ้า
ตะกี้ก็มีแต่พ่อใหญ่ประกาศเนาะ
ก็จ้างไปเบิ่งนำบุญนำงานก็จ้างไป
แบบดูปกติ
เอามื้อนั้น
ซุมื้อนี้ติดบ่แม่
ซุมื้อนี้ก็จะไปอ้อมแอ้มนั่นไปปั๊บ
เบ้ย สุดยอดอีหลี
บัดนี้ติดเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
มื้อทุบกำแพงอยู่อันบ้านนั่นเนาะ
มื้อทุบกำแพง โอ้ อัน
ทุบกำแพง
ทุบกำแพงรถหมอลำเข้า ตอนนั้นหนูอยู่อีกวงหนึ่ง หนูก็เห็นคลิปอยู่ หนูจะว่าป๊าด สาวน้อยคือมาเลิศแท้
เลิศแท้
ทุบกำแพงให้รถเข้าเนาะ รถหมอลำเข้า อุ๋งอิ๋งมาแล้วเด้นะคอยตอนนั้น ที่ว่าทุบกำแพง
แม่น
ช่วงอีหล่ามาแล้วช่วงแรกๆ
บ้าน นั่นก็อยู่ใกล้กันก็ถืกเลขนำกันนำไปเบิ่ง
เอ้ย หมานบ่แม่ช่วงนั้น
หมานทั้งบนทั้งล่าง
เอ้ย
ลอตเตอรี่พุ่นแหล้ว
สุดยอด
52
5225 เนาะ ดังคักเนาะ เวลาก็ดังมาตัดงวดนั้นเลยเนาะ
แม่น บัดนี้พอจะเลขจะออก ไปแสดงอยู่บ้านหินงมพอดีเลย
จนกำแพงวัดแตก นี่แหละค่ะพี่น้อง จากปากผู้ชม FC สวัสดีแม่เล่ามากหลาย ต่อรถไปเบิ่งหมอลำสี่ต่อ
เหมาแท็กซี่ 400 เนาะ
เหมา
จากหนองคายไปลงขอนแก่น
โพนพิสัย
โพนพิสัยไป โพนพิสัยไปไสก่อนจ้ะ
พิสัยต่อรถที่ส่งเข้าอุดร
อุดร
จากอุดรไปขอนแก่น
อุดรขอนแก่นสอง
ต่อขอนแก่นเข้าบ้านแพง
สาม สี่ เหมาแท็กซี่เข้าอีก
แท็กซี่เข้าอีก
เหมารถมาจากบ้าน มาต้องมาเข้าสังคมเด้ เข้าสังคมแล้วต่อมาอำเภอเพ็ญ
อ๋อบ่
มาโทรมา แม่น เป็นทางลัด
โอ้
โพนพิสัยนะ มันก็ลัดมา
นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศในเวทีค่ะ
ตัวไปค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
บ้านดงกับแม่นบ้านพรนะ